สวัสดีค่ะ มาเจอกับครูแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สวัสดีนะคะ ครูชื่อครูเพชรีบริเพชรนะคะ หรือครูนุชค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง แสงและสิ่งมีชีวิต เรื่องรู้จักพืชดอก วัตถุประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบรรยายวัฏจักรชีวิตของพืชดอกได้ เรามาทบทวนนะคะจากคาบที่แล้ว ส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกนะคะ ประกอบไปด้วยสี่ประการนะคะก็คือ เกสรเพศเมีย เกสรเพศผู้ กลีบดอก และกลีบเลี้ยง ค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกเป็นยังไงค่ะนักเรียนนะคะจะเห็นนะคะว่าส่วนประกอบนะคะก็มีสี่ส่วนใช่ไหมคะเมื่อกี้อธิบายไปแล้วก็คือนะคะมีกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรตัวเพศผู้เกสรเพศเมียนะคะเกสรเพศผู้นะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะอ่าอับเรนูนะคะอ่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะต่อไปก็จะเป็นก้านชูอับเรนูนะคะและนะคะที่เป็นละอองตรงนี้เขาเรียกว่าละอองเรนูค่ะ ต่อไปเราไปดูเกสรเพศเมียกันดีกว่านะคะ ว่ามีการสืบพันธุ์โดยใช้แบบไหนนะคะก็จะมีประกอบไปด้วยนะคะ ยอดเกสรเพศเมีย ก้านชูเกสรเพศเมีย และรังไข่ค่ะค่ะเรามาดูขั้นตอนการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศกันค่ะ ละอองเรนูนะคะจะปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมียค่ะละอองเรนูเนี่ยก็จะงอกหลอดไปตามเกสรเพศเมียค่ะ และยาวเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ เกิดการปฏิสนธิค่ะ ส่วนประกอบของดอกเนี่ยก็จะหลุดร่วงไปนะคะ จะค่อยๆแห้งแล้วก็หลุดร่วงไปเรื่อยๆค่ะ จนกลายรังไข่เนี่ยก็เจริญเติบโตกลายเป็นผลค่ะ ผนังรังไข่เจริญเติบโตไปเป็นเปลือก และเนื้อของผลไม้ค่ะ ส่วนออวุลนะคะเจริญเติบโตไปเป็นเมล็ดค่ะ เรามาทบทวนขั้นตอนการปฏิสนธิของพืชดอกอีกครั้งนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะละอองเรณูเนี่ยจะปลิวไปตกอยู่บนยอดเกสรเพศเมียค่ะ ขั้นที่สองละอองเรณูจะงอกหลอดนะคะไปตามเกสรเพศเมียค่ะ ขั้นที่สามละอองเรณูงอกหลอดยาวนะคะเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่เกิดการปฏิสนธิเกิดขึ้นค่ะ ขั้นตอนหลังจากการปฏิสนธิของพืชดอก ค่ะรังไข่นะคะ รังไข่เนี่ยก็จะเจริญกลายไปเป็นผลค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผนังรังไข่นะคะจะเจริญเป็นเปลือกและเนื้อของผลไม้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นออวุลนะคะออวุลเนี่ยจะเจริญเป็นเมล็ดค่ะ ภายในเมล็ดนะคะจะเก็บต้นอ่อนและจะสะสมอาหารไว้ภายในนะคะเพื่อเกิดไปเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปค่ะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะวัฏจักรชีวิตของพืชดอกแต่ละชนิดเนี่ยจะมีวัฏจักรที่คล้ายๆกันดังนี้ค่ะหนึ่งนะคะเมื่อนำเมล็ดไปปลูกนะคะจนมีสภาวะที่เหมาะสมสำหรับการงอกเมล็ดก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชต้นใหม่ค่ะ สอง เมื่อเมล็ดนะคะงอกนะคะเป็นต้นอ่อนรากจะดูดน้ำนะคะ ได้ นะคะลำต้นเนี่ยจะเล็กนะคะเริ่มโผล่ขึ้นมาจากดินและมีใบที่เริ่มสร้างอาหารเองได้ค่ะ สาม เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ต้นพืชนะคะจะเริ่มออกดอกซึ่งดอกนะคะจะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ค่ะ สี่นะคะเมื่อดอกไม้ได้รับการสืบพันธุ์ จะออกผลซึ่งผลนะคะจะมีเมล็ดอยู่ข้างในค่ะ เมื่อสภาพแวดล้อมนะคะมีความเหมาะสมพืชจะเกิดการหมุนเวียนเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกค่ะ ค่ะวัฏจักรชีวิตของต้นมะเขือเทศนะคะ เรามาเริ่มกันที่เมล็ดนะคะ เมล็ดนะคะ เมื่ออยู่ในสภาวะที่เหมาะสมนะคะ ก็จะเกิดกลายเป็นต้นอ่อนค่ะ เมื่อต้นอ่อนนะคะ ได้รับน้ำและอาหารที่เพียงพอนะคะ ก็เจริญเติบโตนะคะ ไปเป็นต้นโตเต็มวัยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีการ ออกดอกนะคะ ดอกนะคะ เมื่อมีการถ่ายละอองเรณูนะคะทำให้มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นนะคะ จึงทำให้เกิดเป็นผลของมะเขือเทศนะคะ และผลของมะเขือเทศนะคะ ภายในผลเนี่ยก็จะมีเมล็ดอยู่มากมายนะคะ ก็จะเกิดไปเป็นเมล็ดและจะงอกใหม่เกิดขึ้นนะคะ จนกลายเป็นวัฏจักรนั่นเองค่ะ
ค่ะเรามาถึงในส่วนของใบงานนะคะ ใบงานของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะลอกลงไปในสมุดได้เลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนว่าใบงานวิทยาศาสตร์ชั้นป สอง นะคะ เรื่องวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ แล้วก็ให้เขียนคำชี้แจงลงไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มตรงนี้กันเลยนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าเป็นวัฏจักรของอะไรคะ มะเขือเทศใช่ไหมคะให้นักเรียนนะคะ เขียนลงในสมุดเลยค่ะว่า วัฏจักรชีวิตของมะเขือเทศนะคะ ตรงนี้คืออะไรคะ อะไรคะ เมล็ดใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนคำว่าเมล็ดเลยใช่ไหมคะ อ่าแต่ในสมุดนะคะ เราใช้วิธีการเขียนแบบนี้ค่ะ หนึ่ง อ่า เมล็ด ใช่ไหมคะ สองคืออะไร ใส่ลงมาเลยค่ะ สามอะไร สี่อะไรนะคะ ใส่ลงมาเลยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนของด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ อ่า ต้นมะเขือเทศมีวัฏจักรชีวิตเริ่มจาก เริ่มจากอะไรคะ เริ่มจากอะไร เริ่มจากเมล็ดใช่ไหมคะ อ่า ให้นักเรียนนะคะ ลอกตั้งแต่เนี่ยนะคะ ต้นมะเขือเทศจนไปถึง มะเขือเทศ มีต้นใหม่ได้นะคะ ให้นักเรียนลอกลงมาเลยนะคะ และมีช่องว่างแบบนี้ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเราเติมเสร็จแล้วเนี่ย ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ไว้ด้วยนะคะ จะได้เห็นได้ชัดนะคะ คำต่อไปเมื่อนำ เมื่อนำอะไรคะ ให้นักเรียนนะคะ ลองคิดดูนะคะว่าวัฏจักรชีวิตของมะเขือเทศเนี่ยมีลักษณะอย่างไร